ก็ขอสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไพศาลนครดัมซิ่งนะครับ มาดูกันว่า <laughs> รถจะช่วยเหลือ กันแบบไหนครับ โอ้มีเสือลิงด้วยมีโซ่ด้วย ปะ มันธรรมดาที่รถนี่เป็นโซ่พอ ครับ
โต๊ะได้ ไว้อ่ะน้องไว้อ่ะรถจีนไปเตะกลึง
นี่นะ
อันนี้รถไทยโอ้
โอ้
โซ่เอง
ครับ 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 ครับเรามาด้วยกันเราก็ต้องช่วยเหลือกันนะครับทีมงาน รถร่วมครับพรรุ่งเรืองของเราครับ คลิปนี้เป็นคลิปเด็ดครับ เสียเกิดตกหลุมอีกแล้วนะครับ ครับ เสียเกิดตกหลุมอีกแล้ว มาดูกันว่าจะขึ้นหรือไม่ โอ้ เอฟ ซี ตัวน้อย เอฟ ซี ตัวน้อยจะขึ้นหรือไม่ครับ มาดูครับ ตกร่องกลางครับตกถนน นะครับก็เลยติดหลุมเลย นะครับ ดีที่คันนี้คันสีขาวมีโซ่ครับ มาด้วยกันต้องช่วยเหลือกันครับ นะครับ ขึ้นได้แล้วครับขึ้นได้แล้ว ตกหลุมนิดเดียวเองนะครับ ตกหลุมนิดเดียวเอง นะครับ นี่คือรอยหลุมครับ รอยหลุม โอ้เด็กน้อยมาดูเด็กน้อยมาดูเพียบเลยครับ เออ มันได้แต่รถนี่เมียนโซ่กันล่ะ <laughs> โอเค นะครับ โอเคสำเร็จ ดึงขึ้นเป็นที่เรียบร้อยครับทีมงานธนัชชามาวิ่งรถร่วม พรรุ่งเรืองครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาคลิปเด็ดๆมาแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ชมกันไปเรื่อยกับทีมงานธนัชชา ครับคันที่หนึ่ง เกือบได้เรียกรถ ไถเจ้าแซกมาแล้วครับ ว่ารถไถเจ้าแซกโมแต่ไปเก็บงาน ดันดินให้ลูกค้าอยู่ครับ
ได้ซื้อ เอามาไว้จากรถซื้อขายได้มัน
โอเค คันนี้มีไว้พร้อมดึงเลย แน่นอนนะ นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ